อาสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูปั๊มหอยโข่งขนาดสามนิ้วฮะ ตัวนี้เป็นปั๊ม หอยโข่งใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมหรือว่าใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ครับ เป็นปั๊มขนาดสามนิ้วครับผม เข้าสามออกสามครับ ตอนนี้ผมทำการถ่ายคลิปอยู่ที่เวลา สิบสองนาฬิกา ห้าสิบนาทีฮะ แดดคืออยู่ที่เวลาเที่ยงตรงครับผม รู้สึกว่าจะร้อนเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ นี่คือผลงาน ของปั๊มหอยโข่ง รุ่นนี้ฮะ ไหลดีมากครับผม ขนาดน้ำออกประมาณสามนิ้วครับผม ใช้แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ เป็นแผง mono half cell นะครับผมเป็นของ โปรวิส ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ครับผมแผงกระจกด้านเดียวครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับต่อแผงนะครับผม โอ้น้ำไหลแรงมากครับทุกคน ตัวนี้ใช้มอเตอร์ ไร้แปลงถ่านครับผมเป็นมอเตอร์ brushless นะฮะ brushless แท้ครับผมมี ตัวระบายความร้อนออกมาทางกล่องควบคุมนะครับผม ตัวนี้นะ เก้าร้อยวัตต์ฮะ สามารถสูบน้ำได้ ในจำนวนปริมาตรที่ค่อนข้าง ที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าวัด ค่าเฮดแล้วจะได้อยู่ที่ กี่พันลิตรต่อชั่วโมงครับผมนะ ก็ทุกคนดูเอาครับผม น้ำไหลดีมากครับผม อันนี้ผมทำการทดลองกับถังน้ำหนึ่งพันลิตรนะครับ กับชุดแผง พร้อมชุดโครงนะครับ แผงสองแผงสามารถดูดน้ำได้ปริมาตรประมาณเท่านี้ผมถือว่า โอเคครับผมนะใครสนใจชุดนี้ก็ สามารถโทรมาสอบถามราคาก็ได้ครับผม เป็นปั๊มหอยโข่งเพลาลอยครับผม เรียกว่าน้ำไหลจนพุ่งเลยครับผมนะ โอ้ เจอแดดค่อนข้างแรงครับผม ในวันที่ สิบสี่ เมษายน สิบสาม สิบสี่ เมษายนครับผมเป็นวันสงกรานต์นะครับผม ที่เราทำการทดสอบระบบปั๊มหอยโข่ง เก้าร้อย วัตต์นะครับผม ไหลดีมากครับทุกคน ใช้สายไฟ เอ่อ V เฮ้ย พี วี ซี ครับผมขนาด สองคูณ สองจุดห้า ครับผมนะต่อ สายสองเส้นครับผม แค่นี้เองครับผมแต่สามารถใช้งานได้ปกติเลยแรงมากครับ ปากสามนิ้วนี่ออกเต็มๆเลยครับผม เรื่องกำลังของเขานี่ล้นเหลือเลยนะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งในแบรนด์ของ นาคิตะนะครับผมนาคิตะนะครับ ดูดสามนิ้วออกสามนะครับผมใครสนใจก็โทรมานะ นี่ครับผมมีบริการจัดส่งครับพร้อมปั๊มพร้อมชุดสายไฟพร้อมแผง นะครับ เราจัดให้เลยนะครับผมอ่าซึ่งทางร้านของเราก็มี สต็อกไว้จัดส่งลูกค้านะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดนอนนอนนานะครับผม มีแบตเตอรี่มี กล่อง control นะครับแล้วก็ปั๊ม นะครับ ปั๊มที่จะเตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม ขนาดสามนิ้วครับผมปั๊มตัวนั้นเลยนะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เรามีสต็อกไว้ครับผมพร้อมจัดส่งครับ แพ็ค การกระแทกไว้อย่างดีนะครับผมเรามีสต็อกอยู่ในร้าน นะครับ นี่ครับไม่ต้องกลัวครับผมเรามีหน้าร้านจริงๆนะครับ นะครับอ่ะหจก.เสม็ดยางยนต์ครับผมยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ